การยึดการครอบครองมันเป็นของหนักหนักหน่วงมากนะใจดวงนี้ ไม่ว่าจะไปรักก็ตามไปโกรธก็ตาม ล้วนเป็นพิษต่อจิตต่อใจด้วยกันทั้งนั้น คุณอาจจะหลงคิดว่า โชคชะตาทำร้ายคุณแต่เปล่าเลย ความคิดของคุณต่างหากที่ทำร้ายตัวเอง จงมีสติอย่าให้ความคิดมันหลอกเอา มันหลอกเราได้เมื่อไหร่ ใจเราก็ทุกข์เมื่อนั้น ปัญญาคือความฉลาดรักษาใจไม่ให้ทุกข์ เฝ้ามองใจตนเองเป็นผู้ระมัดระวังเหตุ เป็นผู้รักษาใจตนเองอยู่เสมอ การออกไปวุ่นวายไปตัดสินคนอื่นสิ่งอื่น นี่คือใจยังโง่อยู่ ให้มันฝึกฝนสอนจิตสอนใจของตนเองด้วยหลักสามอย่างนั่นก็คือศีลสมาธิปัญญา เราจะทำสามอย่างนี้ให้บริบูรณ์ได้ก็ต้องอาศัยสติ มีสติอยู่กับลมหายใจ หากมีสติอยู่กับลมหายใจ ใจก็จะไม่ไหลไปกับความนึกคิดปรุงแต่ง มโนกรรมจึงไม่ปรากฏ ใจคือหลักใจ หากระงับที่ใจได้ ก็ระงับได้ทั้งหมด อริยทรัพย์เป็นทรัพย์อันประเสริฐอยู่ภายในจิตในใจดีกว่าทรัพย์กายภายนอก เพราะไม่มีผู้ใดแย่งชิงไปได้ ไม่สูญหายไปด้วยพยันอันตรายใดๆทั้งสิ้นทำให้ใจไม่อ้างว้างยากจนเป็นทุนสร้างทรัพย์กายภายนอกได้ด้วย รู้จักคนเป็นร้อยก็ไม่สู้รู้จักใจตนเพียงคนเดียว รู้ตรงนี้แหละแล้วก็จบได้อยู่ตรงนี้ตรงที่ใจของเรานี่แหละ ไม่ใช่ไปจบอยู่ที่คนอื่นคนใดดอก